สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ที่นี่ช่อง สิบสองนาฬิกา Channel บันทึกร้อยแปดชีวิตกรรม เรื่องแมวอาฆาต ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะได้รับอุบัติเหตุครั้งร้ายแรงที่สุดในชีวิตของฉัน ที่ผ่านมาในขณะนั้นฉันมีอายุประมาณ สี่สิบแปด ปี อาชีพของฉันคือแม่ค้าขายของอยู่กับบ้าน มีทั้งของสดของแห้งทั้งหลาย ทั้งทำกับข้าวขายเอง แล้วก็ซื้อมาขายด้วย ฉันจึงต้องตื่นแต่เช้ามืดประมาณตีสามทุกวัน และฉันต้องขับรถกับสามีไปซื้อของที่ตลาดเพื่อเอากลับมาขายที่หน้าบ้านของตัวเอง ให้ทันลูกค้าที่จะมารอซื้อกันเป็นประจำในช่วงเช้า วันที่เกิดอุบัติเหตุ ฉันกับสามีพากันขับรถไปซื้อของเหมือนที่เคยทำตามปกติ แต่ขากลับจากตลาด เวลาประมาณตีห้ากว่าๆ สามีของฉันเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์ ส่วนฉันเป็นคนซ้อนท้ายแล้วก็พร้อมกับหิ้วของพรุงพรังเหมือนกับเช่นทุกๆวันนั่นแหละ ช่วงที่รถจะผ่านหน้าวัด ซึ่งคนแถวนั้นจะรู้จักและเรียกชื่อวัดแห่งนี้ว่าวัดช้าง ซึ่งเป็นวัดที่มีผู้คนนับถือและเชื่อถือในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อหินเป็นอย่างมากเพราะผู้คนที่ศรัทธาต่างเชื่อกันว่าหากใครมากราบไหว้ขอพรสิ่งใดก็ตามเกือบร้อยทั้งร้อยจะสมหวัง จึงเป็นที่รู้จักของคนทั้งอำเภอบางมูลนาก และในละแวกใกล้เคียง ช่วงบริเวณหน้าวัด จะมีลำคลองที่ขนานไปกับถนน มีต้นหญ้าและน้ำ แต่ก็ไม่ได้ลึกมากที่สำคัญจะเป็นดินและก้อนหินซะมากกว่า ฉันเคยคิดว่าถ้ามีใครเกิดอุบัติเหตุ และตกลงไปในคลองนี้ก็คงจะต้องเจ็บอย่างหนักแน่นอน โดยที่ฉันไม่ได้นึกถึงเลยว่ามันจะมาเกิดขึ้นกับตัวฉันเอง ที่สำคัญถนนช่วงหน้าวัดจะเป็นทางโค้งตลอดแนวจะเป็นที่รู้กันดีในท้องถิ่นเลยว่า ถ้าใครขับรถผ่านมาจะต้องลดความเร็วลง พร้อมทั้งบีบแตรรถกันทุกคัน เมื่อได้ขับรถผ่านมาบนถนนเส้นทางนี้ วันนั้นเกิดเหตุขึ้น เพราะสามีของฉันขับรถแหกโค้ง ตกลงไปในลำคลอง ก็คงเป็นเพราะเขาหลับในนั่นแหละ ปรากฏว่าสามีของฉันไม่เป็นอะไรเลย แต่ฉัน ซึ่งในตอนนั้นรู้เลยว่ารถกำลังจะตกถนนแล้ว ฉันนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัด ซึ่งมีหลวงพ่อหิน พ่อช้าง แม่ช้าง ที่นับถือของคนทั้งอำเภอ และคนที่รู้จักทั่วไป ให้ช่วยฉันด้วย ขณะที่นั่งอยู่ ฉันได้เกาะที่ท้ายมอเตอร์ไซค์เอาไว้อย่างแน่นเลย จึงทำให้ฉันไม่กระเด็นออกไปไกลจากรถ แต่ทว่ามันทำให้ฉันถูกรถมอเตอร์ไซค์ทับอยู่ ฉันและสามีต่างก็รู้ตัวกันดี ในละแวกหน้าวัดจะไม่มีบ้านคนอยู่เลย จึงไม่ได้ตะโกนร้องเรียกให้ใครช่วยหรอก นอกจากจะต้องรอให้คนผ่านมาเห็นเท่านั้น สักพักก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับผ่านมา สามีของฉันโบกมือขอความช่วยเหลือ แต่เขาก็ขับผ่านเลยไป ไม่นานรถกระบะคันเดิมก็ย้อนกลับมาในภายหลัง ซึ่งในขณะนั้น ฉันยังนอนอยู่ตรงที่รถมันตกลงไปนั่นแหละ เพราะรถมันทับขาฉันอยู่ ผู้ชายที่ลงมาช่วยเหลือเอ่อนำฉันและสามีส่งโรงพยาบาลประจำอำเภอ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นน่ะ มันทำให้กระดูกคอของฉันเคลื่อน และหมอนรองกระดูกก็ทับเส้นประสาท ทำให้ฉันลุกเดินไม่ได้ หมอแนะนำให้ฉันทำการผ่าตัด แต่ฉันก็กลัวการผ่าตัดมาก ฉันกลัวว่าหากผ่าไปแล้วจะเดินไม่ได้เลย ฉันจึงเลี่ยงด้วยการรักษาทางกายภาพ แล้วก็กินยาสารพัดที่คนรู้จักจะแนะนำมาให้ ฉันทำอย่างนั้นอยู่เกือบปี ด้วยความที่ฉันกลัวการผ่าตัดนี่แหละ ลูกๆของฉันก็เสาะแสวงหาวิธีรักษาต่างๆนานา ที่ตรงไหนว่าดีก็พาแม่ไปรักษากันตลอด หมดเงินหมดทองไปเยอะ ด้วยความที่ฉันอยากเดินได้ และใช้ชีวิตได้ตามปกติ วันหนึ่ง ลูกๆได้พาฉันไปกราบพระ และบังเอิญได้พบกับแม่ขาว ที่แถวคนแถวนั้นเขาเรียกแม่ขาว จริงๆก็คือ แม่ชีนั่นแหละ ชีพราหมณ์ ท่านหนึ่ง ซึ่งท่านก็สามารถมองเห็นสิ่งที่ผ่านมาในอดีต ในสมาธิของท่านเองได้ ท่านถามฉันว่า ได้เคยทำอะไรกับแมวไว้หรือเปล่า เห็นเขามาทวงหนี้คืนแล้วนะ มันทำบุญกรวดน้ำให้เขาเยอะๆล่ะ หนักก็จะได้เป็นเบา ซึ่งในตอนนั้นฉันยังนึกไม่ออก ก็จึงบอกท่านกลับไปว่า ไม่มีเจ้าค่ะ ฉันไม่เคยทำนะ และนิสัยของฉันก็ไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว จึงไม่ได้ปฏิบัติตามที่ท่านแนะนำมาแต่อย่างใดหรอก ก็ยังคงรักษาด้วยวิธีกายภาพรวมทั้งกับกินยาสารพัด อยู่แบบนั้นแหละเกือบปีเต็ม พอฉันลุกเดินได้คล่อง พอที่จะขับมอเตอร์ไซค์ได้ ฉันก็เริ่มกลับมาขับรถไปซื้อของกลับมาขายอีกครั้ง โดยที่ลืมเรื่องที่แม่ขาวท่านนั้นเคยทักเอาไว้ หลังจากที่ฉันขายของได้อีกไม่นาน ฉันก็ได้เกิดอุบัติเหตุลื่นล้มในห้องน้ำอีก ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้มันทำให้ฉันไม่สามารถลุกขึ้นเดินได้เลย ทำได้แค่เพียงพยุงตัวขึ้นนั่ง ทำได้แค่นั้นแหละ ซึ่งก็ทำให้ฉันลำบากมาก เพราะมันมีอาการปวดอยู่ตลอดเวลา ฉันจึงนอนเสียมากกว่าที่จะพยุงตัวลุกขึ้นนั่ง ในความคิดของฉันตอนนั้น มีคำถามมาวนเวียนอยู่ในหัวตลอดเวลาว่า ทำไมต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับฉันด้วย เวลาที่ฉันปวดหนักหรือปวดเบา ฉันต้องใช้วิธีถัดตัวเองเข้าห้องน้ำ ซึ่งบางครั้งก็ทันบ้างไม่ทันบ้างเละเทะไปหมด มันเจ็บปวดและมันทรมานมากที่ต้องลากสังขารตัวเองแบบนั้นเหมือนกับสัตว์ที่ถูกตีจนขาแข้งหัก ในเวลานั้นน่ะ สมองของฉัน มันก็นึกถึงเรื่องแมวขึ้นมาได้ เออ ฉันพยายามทบทวนความทรงจำของฉัน นอนนึกอยู่อย่างนั้น ตลอด เออมันก็พอจำได้ว่า เมื่อตอนที่ฉันมีอายุได้ประมาณสิบหกปี เรื่องมันมีอยู่ว่า วันนั้นน่ะแม่ของฉันได้สั่งเอาไว้ว่า ให้ดูปลาที่ตากไว้ในครัวให้ด้วย กลัวว่าแมวมันจะมาขโมยกิน ฉันก็นั่งเล่นอยู่ในครัวเกือบทั้งวัน แล้วก็รู้สึกอยากจะออกไปนอกบ้าน ก็ออกไปเล่นตามประสาเด็กๆเลยเนาะ ซึ่งฉันก็ปิดประตูครัวเอาไว้ จากนั้น พลันก็เหลือบไปเห็นแมวลายเสือตัวหนึ่ง ซึ่งมันเป็นแมวของบ้านใครก็ไม่รู้ แต่เคยเห็นมันมานอนเล่นอยู่ที่บ้านของฉันบ่อยๆแต่ไม่เคยสนใจมันหรอก จนวันนี้ มันก็เข้ามานอนอยู่ในครัวบ้านของฉันเหมือนเดิม ฉันจึงหยิบเอาที่คีบถ่านที่เป็นเหล็ก ตีลงไปที่ตัวแมวหวังว่าจะไล่มันนั่นแหละ ดันไปโดนบริเวณหลังช่วงบั้นท้ายของมัน ยังเต็มแรงเลย ไอ้เราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก ไม่ได้มีเจตนาเนาะ ไอ้เจตนาของฉันก็แค่เพื่ออยากจะไล่ให้มันออกไปจากครัวให้มันไปพ้นๆแค่นั้นเอง แต่ด้วยความที่ฉันอยากจะออกไปเล่นข้างนอกบ้านเร็วๆ จึงตีมันไปหลายครั้ง โดยแทบไม่ได้มองเลยว่า โดนตรงไหนของมันบ้าง รู้เพียงแต่ว่ามันมองหน้าฉัน ฉันได้ยินมันร้องในตอนนั้น ร้องเสียงดังเชียว ฉันจำไม่ได้หรอกว่ามันดังแค่ไหน ซึ่งมันก็แปลกตอนที่ฉันนึกถึงเรื่องของแมวอยู่นั้น ฉันได้ยินเสียงร้องของแมวมันดังกังวานอยู่ในหู ก้องอยู่อย่างนั้น ดังอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา มันดังมาก ฉันรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดที่มันได้รับขึ้นมาทันที หลังจากวันที่ฉันตีแมวไปแล้ว หลังจากวันที่ฉันตีแมวไปแล้ว ฉันก็ไม่เห็นมันอีกเลย จนกระทั่ง สามสี่ วันผ่านไป มีคนแถวบ้าน ที่อยู่ใกล้เคียง เดินมาซื้อกับข้าวที่บ้านของแม่ฉัน แล้วก็คุยกันว่า ไม่รู้ ใครมันตีแมวของฉัน มันเจ็บหนักขาลาก ขี้เยี่ยวเลี่ยราดไม่เป็นที่เลยเดินก็ไม่ได้ พอฉันได้ยิน ฉันก็นิ่งเงียบไม่กล้าที่จะบอกใคร ว่าฉันนี่แหละเป็นคนตีมันเอง ด้วยความที่กลัวว่าเจ้าของเขาจะด่าหรือจะเอาเรื่อง จึงได้แต่นั่งนิ่งเงียบอยู่อย่างนั้น ในความคิดของฉันตอนนั้น มันคงจะเจ็บปวดมาก ถึงทำให้ฉันได้รับรู้ถึงความรู้สึกของมันในตอนนี้ ฉันนึกถึงสายตาที่มันมองมาที่ฉัน เหมือนเป็นคำถามว่า ตีมันทำไม ในตอนที่ฉันกำลังคิดออกเรื่องของแมวอยู่นั้น พลันน้ำตามันก็ไหลออกมา นึกถึงแต่ว่า ในวันนั้นฉันไม่น่าทำมันเลย และเวลานี้ฉันก็คงจะเป็นเหมือนกับแมวในตอนนั้น ฉันมีสภาพแบบนั้นอยู่ สามสี่ เดือนเต็มๆ จนกระทั่งวันหนึ่งพี่ชายของฉัน ซึ่งบวชเป็นพระสายธรรมยุต บวชได้หลายพรรษาแล้ว ท่านได้ข่าวจึงแวะมาเยี่ยมฉันที่บ้าน หลวงพี่ชวนให้ฉันพยายามลุกขึ้นนั่งสวดมนต์ภาวนา ให้แข็งใจลุกขึ้นมาให้ได้ แต่ฉันก็ไม่เคยทำแล้วก็ทำไม่ได้ เพราะมันเจ็บปวดเหลือเกิน มันท้อแท้ไปหมด มันทำให้หมดอาลัยไปหมดทุกอย่าง หลังจากวันที่หลวงพี่กลับไปแล้ว ท่านบอกว่าจะกลับมาเยี่ยมอีกประมาณเดือนกว่าๆเห็นจะได้ หลวงพี่ก็กลับมาเยี่ยมฉันอีก ในเย็นวันนั้นฉันตั้งใจว่าฉันจะต้องนั่งสวดมนต์ภาวนาให้ได้ มันเหมือนมีพลังใจขึ้นมาทันที หลังจากที่คิดว่าจะต้องทำให้ได้ เพราะว่ามันเกินที่สุดจะอดกลั้นอดทนแล้ว ฉันพยายามพยุงตัวเองลุกขึ้นนั่ง แล้วเข้าไปอาบน้ำ แต่งตัวนุ่งขาวห่มขาวเตรียมพร้อม เพื่อที่จะสวดมนต์ภาวนา ตามที่หลวงพี่แนะนำ แล้วก็ปฏิบัติตามที่หลวงพี่บอก ในตอนนั้นที่ฉันนั่งสมาธิอยู่ ซึ่งอันที่จริงก็ไม่ได้นั่งเหมือนปกติธรรมดาธรรมดาเขาหรอก มันนั่งแบบครึ่งนั่งครึ่งนอน มันเป็นแบบนั้นซะมากกว่า ในระหว่างนั้นฉันก็ร้องออกมาเป็นเสียงแมว ในขณะที่สวดมนต์ เสียงมันเพี้ยนมันเปลี่ยนไปเป็นเสียงแมวตลอดเวลา โดยที่ฉันไม่รู้ตัว เมื่อหลวงพี่ได้ยิน หลวงพี่จึงถามฉันว่า โยมน้องไปทำอะไรกับแมวไว้ หลวงพี่ได้เห็นในสมาธิ มันเป็นแมวลายเสือ มันจ้องมองหน้าโยมน้องอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับว่ามันรอคำตอบอะไรจากโยมน้องก็ไม่รู้ ฉันจึงเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาให้หลวงพี่ได้ฟัง หลวงพี่ท่านบอกว่า อืม แมวมันถามโยมน้องว่า ตีมันทำไม พูดกับมันดีๆมันก็ไปแล้ว พอฉันได้ยินหลวงพี่พูดแบบนั้น ฉันเสียใจมาก ตอบไม่ได้ว่าตีมันทำไม เพียงแค่เพราะฉันอยากจะออกไปนอกบ้านเร็วๆ แค่นั้นเอง ที่ทำให้ฉันต้องลงมือทำร้ายมัน หลวงพี่ท่านนั่งในสมาธิถามแมวว่า ต้องการจะให้ฉันทำอะไรให้บ้าง เพื่อเป็นการขออโหสิกรรมต่อกัน สิ่งที่แมวบอกคือ ให้ทำสังฆทานสด ใส่บาตรทุกเช้า อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาหน่อย สวดมนต์นั่งสมาธิ ภาวนาทุกวัน ทำแบบนี้เป็นเวลาสักสามเดือนได้ไหม เมื่อฟังแล้ว ฉันจึงได้ปฏิบัติตามอย่างที่หลวงพี่บอก ตามที่แมวนั้นต้องการ มันก็น่าแปลก หลังจากนั้นไม่นานอาการเจ็บป่วยของฉันมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จนฉันสามารถกลับมาเดินได้อีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดีเหมือนเดิม เต็มร้อยเหมือนเดิมก็ตาม ทุกวันนี้ฉันก็ยังคงนั่งสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิทุกวัน และแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแมวตัวนั้นตลอดเวลา ต้องขอบคุณที่เขาให้โอกาสฉันได้มีชีวิตอยู่ ได้สร้างบุญกุศลต่อในชาตินี้ ฉันทำไปเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการ ก็ได้แต่ขออโหสิกรรมจากเขาอยู่เรื่อยๆ จนฉันมีอาการดีขึ้น ดีขึ้น ฉันเชื่อว่าเขาคงอโหสิกรรมให้ฉันแล้ว เวรกรรมที่สร้างไว้อย่างไร มันก็ให้ผลอย่างนั้น ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า สัตว์ทุกตัวมันย่อมรักชีวิตของตัวเอง อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เมตตาเขา เมตตาเรา ถึงแม้ชาตินี้เขาจะเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่เขาก็มีจิตใจ รู้สึกเจ็บปวดเหมือนกับเราเช่นกัน เรื่องของฉันคงจะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจท่านผู้ฟังได้บ้าง เพราะมันเป็นประสบการณ์จริงจากชีวิตของฉันเอง